สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับผมนะครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับผมนะครับสรุปข่าวสั้นๆเข้าใจง่ายๆตามสไตล์พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับผมนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สร้างความประทับใจอะไรนะครับ พี่หนูแหม่มสุริวิภาจึงออกมาชื่นชมแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเนาะครับพี่น้องพอดีว่าเมื่อวานนะครับก็คือทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเพิ่นก็ได้ไปออกรายการสดนะครับของทาง Workpoint นะครับพี่น้องเป็นรายการนะครับโต๊ะหนูแหม่มนะครับพี่น้องก็เป็นรายการสดบัดที่นี่ทางพี่หนูแหม่มนะครับเราก็ได้สัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับถึงความเป็นมานะครับตั้งแต่เฮ็ด YouTube ครั้งแรกจังซี่ครับพี่น้องนะครับจนมาถึงปัจจุบันประมาณนี้นะครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเราก็ได้เว้าถึงตั้งแต่ตอนเราลำบากตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์จังซี่นะครับพี่น้องแล้วจุดเริ่มต้นนะครับของการมาเฮ็ดคลิปมาเฮ็ด YouTube แบบนะครับพี่น้องเพิ่นก็ได้สัมภาษณ์กันนั่นแหละครับพี่น้องนะครับแต่ว่าสิ่งที่พี่หนูแหม่มเราเราประทับใจนะครับก็คือว่าด้วยอายุของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แต่ว่าความคิดความอ่านนะครับการเป็นผู้บริหารแล้วก็การสู่ชีวิตนะครับมันก็เลยเห็นให้เราประทับใจนะครับเพราะว่าเราเราเพิ่งมามารู้จริงๆนะครับก่อนหน้านี้เราก็บ่ได้ติดตามเห็นบ่ครับพี่น้องทางพี่หนูแหม่มเราก็เลยออกมาโพสต์แบบนี้นะครับพี่น้องเป็นเฟซส่วนตัวของเรานะครับชื่อว่าสุริวิภาเนาะครับเราโพสต์แบบนี้พี่น้องโดนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตกค่าว่าซั่นครับนะครับช่วยด้วยวงเล็บแบบตะโกนนะครับน้องน่ารักมากเก่งมากอายุเท่านี้ทำไมหนูเก่งแบบนี้อะลูกว่าซั่นครับพี่น้องพร้อมกับแท็กชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับแล้วก็ลงท้ายด้วยขอบคุณที่ให้เกียรติโต๊ะหนูแหม่มนะคะนะครับพี่น้องก็คือบอกง่ายๆนั่นแหละครับพี่น้องพอเราได้สัมผัสได้รู้จักกับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเราก็รับรู้ถึงการให้เกียรตินะครับความน่ารักของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละครับแล้วก็รับรู้ชีวิตความเป็นมาว่ากว่าสิมีมื้อนี้กว่าเราสิมาดังมีงานหลายปานนี้เราลำบากมาจังใดแน่ประมาณนี้นะครับพี่น้องพี่หนูแหม่มเราก็เลยออกมาโพสต์นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ประทับใจนะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับพี่น้องหลังจากพี่หนูแหม่มเราโพสต์นะครับทาง เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ตามไปให้กำลังใจอีกครับนะครับกดติดตามแล้วนะคะสั่นครับท่านหนึ่งบอกว่าตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาค่ะอันนี้คือไปกดติดตามในเพจของทางพี่หนูแหม่มนะครับเฟซของพี่หนูแหม่มนะครับ อีกท่านหนึ่งก็ตามมาจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ขอบคุณพี่หนูแหม่มมากๆนะคะ ที่เชิญผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปออกรายการค่ะก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องที่เอามาอัปเดตมาบอกสู่ฟังนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ว่าเราสิไปรายการใดก็คือจังที่ผมเคยเล่าสู่ฟังนั่นแหละครับพี่น้องมีแต่คนฮักเรามีแต่คนแบบว่าชื่นชมนะครับ ด้วยความที่แบบ เป็นคนให้เกียรติคนนะครับ พี่น้องวิธีการพูดคำพูดคำจา มันเป็นผู้ใหญ่เกินโตนะครับของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับความคิดความอ่านเรานะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปเด้อครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ